เปิดชีวิตลุงไว้เล็บยาว สามสิบสาม ปีภรรยาช่วยแต่งตัวอาบน้ำเผยถ้าจะซื้อต้องจ่ายเท่าไหร่ ลุงหลิวกงเหวียนชาวเวียดนามวัย หกสิบหก ปีผู้มีงานอดิเรกสุดแปลกประหลาดนั่นคือการไว้เล็บยาวมาอย่างต่อเนื่องยาวนานกว่า สามสิบสาม ปีปัจจุบันเล็บของเขาที่ยาวที่สุดคือเล็บหัวแม่มือซ้าย ซึ่งมีความยาวถึง หนึ่ง เมตร เล็บที่ยาวจนน่าเหลือเชื่อนี้ทำให้ชีวิตประจำวันของเขาเต็มไปด้วยความไม่สะดวก แต่ถึงกระนั้นเขาก็ไม่เคยคิดจะตัดมันออกไป ชีวิตประจำวันของลุงเล็บยาว ชีวิตของลุงหลิวกงเหวียนเต็มไปด้วยความช่วยเหลือจากภรรยาของเขานางเนียน ที่ทวนที่ดูแลเขาอย่างดีมาตลอด สามสิบสาม ปีภรรยาของเขามีหน้าที่ช่วยเหลือเขาในทุกๆเรื่อง ตั้งแต่การผสมปูนผสมสีจนถึงการแต่งตัวอาบน้ำ และแม้กระทั่งการทานข้าว เพราะเล็บที่ยาวทำให้ลุงหลิวกงเหวียนไม่สามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง ความรักของภรรยาที่ไม่มีวันจางหาย นางเนียนที่ทวนภรรยาของลุงหลิวกงเหวียนได้อุทิศตนเพื่อดูแลสามีอย่างเต็มที่เธอไม่เคยบ่นและยินดีที่จะช่วยเหลือเขาในทุกๆเรื่องแม้ว่าบางครั้งเธอจะรู้สึกเหนื่อยและแต่ความรักที่เธอมีต่อสามีก็ไม่เคยลดลง มุมมองของชาวเน็ต บางคนอาจคิดว่านางเหงียนที่ทวนน่าสงสารที่ต้องดูแลสามีที่มีเล็บยาวขนาดนั้น แต่บางคนก็มองว่านี่คือความรักที่แท้จริงเพราะเธอทุ่มเททั้งชีวิตเพื่อดูแลเขาอย่างดีมาตลอด ทำไมลุงถึงไม่ยอมตัดเล็บ ลุงหลิวกงเหวียนเผยว่าเขาผูกพันกับเล็บยาวของเขามาก และไม่อยากตัดมันออกไปเพราะเขาเคยเล็บหัก และรู้สึกเศร้าจนไม่สบายเป็นเวลาหลายวันและเสื่องซึมจนไม่มีแรงทำงานนอกจากนี้เขายังเคยตกจากที่สูง หก เมตร และสิ่งแรกที่เขาทำคือยกแขนขึ้นสูง เพื่อไม่ให้เล็บกระทบกระเทือนแม้ว่าการล้มครั้งนี้จะทำให้เขากระดูกซี่โครงหักก็ตาม มุมมองของชาวเน็ต บางคนอาจคิดว่าลุงหลิวกงเหวียนมีความคิดแปลกประหลาดที่ผูกพันกับเล็บมากขนาดนั้น แต่บางคนก็มองว่านี่คือความหลงใหลในสิ่งที่ตัวเองชอบ และเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนของเขา เล็บยาวราคา สิบ ล้านบาท ลูกๆของลุงหลิวกงเหวียนต่างพากันแนะนำให้เขาตัดเล็บแต่เขายังคงลังเลเพราะคุ้นชินกับการไว้เล็บยาวแล้ว และหากมีใครสนใจต้องการซื้อเขาจะขายมันในราคา เจ็ดพัน ล้านโดง ประมาณ สิบ ล้านบาท มุมมองของชาวเน็ต หลายคนคิดว่านี่เป็นโอกาสทองของลุงหลิวกงเหวียนที่จะได้เงินก้อนโตจากการขายเล็บแต่บางคนก็มองว่านี่เป็นราคาที่สูงเกินไปและไม่รู้ว่าจะมีใครกล้าซื้อหรือไม่ สรุป เรื่องราวของลุงหลิวกงเหวียนเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและสะท้อนให้เห็นถึงความรักและความผูกพันที่ลึกซึ้งระหว่างสามีภรรยานอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความหลงใหลและความดื้อรั้นของมนุษย์ที่ไม่ยอมตัดเล็บยาวของตัวเองออกไปแม้ว่าจะทำให้ชีวิตประจำวันของเขาเต็มไปด้วยความไม่สะดวกก็ตาม